วันหนึ่งแล้วฉันก็ขับรถมารถมันก็ผ่าไฟแดงออกมาเนี่ยแหละสร้างความเดือดร้อนแล้วเนี่ยแหละสร้างความเดือดร้อนฉันก็หักหลบก็เลยคุยกับต้นโพเนี่ยต้นโพ
เพื่อน ต้นไม้โคตรแข็งแรงเลยว่ะ
อยู่ด้านข้าง
ฉันชนข้างล่างอ่ะต้นไม้อ่ะกิ่งข้างบนอ่ะ
ด้านข้างเราเป็นต้นโพ ไม่รู้ชนยังไงชนยังไง
มันหล่นลงมาจากไหนไม่รู้เว้ยเพื่อนดูดิ
กิ่งต้นโพหล่นลงมาด้วยเหรอนั่นน่ะ
นี่ฉันชนต้นไม้ข้างล่างนะเว้ย
แล้วมอไซค์ก็หายไปแล้วมอไซค์ก็หายไปแล้วนี่ไง
มอไซค์อ่ะมันเฉียวแล้วมันก็หนีไปแล้วอ่ะไอ้ฉันน่ะเฉียวมอไซค์
เดือดร้อนหรือยังเดือดร้อนหรือยังที่บอกว่าไม่ผ่าไฟแดงแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนไม่สร้างความเดือดร้อนนี่ไง
มันผ่าไฟแดงไว้เพื่อน ดูดิกิ่งไม้เต็มรถเลยเพื่อน เป็นไงล่ะฉันน่ะหักหลบมาแล้วฉันก็สวยกับต้นไม้เสร็จแล้วภาพมันก็ตัดมาคุยกับต้นไม้นะเพื่อนเฮ้ยยางระเบิดเลยอ่ะ
นี่ไงฉันต้องหักหลบถ้าฉันไม่หักหลบไปชนตายห่าไปแล้ว ชนตายห่าไปแล้วถ้าฉันไม่หักหลบอ่ะ
ไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะ
ชนต้นไม้ต้นนี้แต่ว่าต้นโพ กิ่งไม้ต้นโพเฮ้ยใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ
ผ่าไฟแดงมาแล้วมาชนฉัน
เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม
ก็หลบหลบหลบ
เห็นไหมเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมเพื่อน
หลบแล้วฉันก็คุยกับต้นไม้คุยกับต้นไม้เฮ้ยต้นโพ
เจาะเลือดนะเพื่อน